ก็ได้กลับบ้านครับ
ครับ
ไปดูลูกภรรยาคลอดครับลูกเมีย
อ๋อ อ๋อเมียเมียจะคลอด
ครับแล้วนี่เขาโทรมาบอกว่าต่อยวันห้าได้ไหม
ครับ
ผมก็เลยว่าได้ครับผมแต่ว่าผมก็ซ้อมซ้อมมาตลอดแต่ก็หยุดประมาณหยุดไปแค่ประมาณสองสามวัน
อ๋อ ครับ
ครับพอผมก็ผมก็พร้อมครับ
แต่ก็พอใจผลงาน
ก็ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ก็นิดนึงครับชนะก็ดีใจ
อ่า ครับ วันนี้เห็นพี่เล็กนี่อัดฉีดบานเลยเนี่ย
เออเยอะเลยครับก็ขอบคุณที่เรียกแล้วครับผม
ครับครับสู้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 
อ่าให้พี่เล็กพูดนิดนึงครับ พี่เล็กเพิ่งจะซื้อสิทธิ์น้องเขามา
ก็ ครับผมก็จะตั้งใจทำเสาเอกเสาโทให้มันดีที่สุด แล้วก็จะทำให้มันดีกว่ากว่าที่เป็นที่เคยเคยผ่านมานะครับ ก็อยากจะให้ให้ให้มันดีกว่านี้นะครับ วันนี้ก็อัดฉีดน้องเขาครับ
ครับวันนี้
อ่าให้ไปห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับผมครับ
อ่ะพี่เล็กแล้วไฟต์ต่อไปต้องไปซ้อมกับ
อ่าซ้อมกับอาจารย์สุรัตน์ครับผม
อ่าประจำเลย
ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เสาเอกเสาโทก็จะมาชกสายพี่ยินดีประจำ
อ่าใช่ครับ ผมจะอยู่กับเพชรยินดีตลอดไปครับ
อืม
ครับผม
พอใจผลงานวันนี้พี่
ครับผม
<laughs> พอใจครับพอใจได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับถือว่านั่นแรกประเดิมประเดิมได้ดีครับผม
อ่า
ครับพี่เล็กครับขออนุญาตนิดนึงครับด้านหลังโปรโมเตอร์ยืนยิ้มอยู่ครับเสี่ยโบ๊ทเชิญทางนี้หน่อยครับผม
ครับผม
ยืนยิ้มกลุ่มกิบเป็นไงครับแบบนี้แม่ฟอร์ม
เนี่ยต่อยไปก็ปวดหัว เพราะต้องหาคู่ต้องหาคู่ แต่ว่าดีแล้วครับดีแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็ได้ความหลากหลายมากขึ้นในเพชรยินดีนะครับ ตอนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยในครอบครัวตอนนี้ก็คือพี่เล็ก
ครับ
พี่เล็กเองเนี่ยจะมาช่วยเรื่องดูเรื่องนักมวยเพราะจะกลับมาทำมวยเต็มตัวแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่ดีใจนะครับ ก็จะพยายามดูแลน้องทั้งสองคนให้ดีที่สุดแหละ นี่เขามีสิทธิ์ชิงยอดมวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ่ะโอ้เสียดาย
ปีปีแล้วแพ้แค่รณชัยครั้งเดียว
เหรอโอ้เสียดายเสียดายเสียดายโอเค
ครับ ประมาณสิบกว่าไฟต์แล้วครับ
ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่
เดี๋ยวปีหน้าเอายอดมวยครับผม
ครับเสี่ยเสี่ยโบ๊ทตั้งเป้าไว้ไงครับเอาพี่พี่เล็กบอกว่ายอดมวยละเสี่ยโบ๊ทละครับในส่วนของเสาเอก
ผมว่าปีนี้เขาต่อยน้อยไปหน่อย
ครับ
ต่อยน้อยไปหน่อยก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามป้อนรายการให้เขาต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ให้ต่อยบ่อยๆนะครับ แล้วก็แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือต้องหาคู่ก่อนเป็นอย่างแรก ก็ฝากแฟนทางบ้านด้วยว่า
มีเนี่ย
คิดว่าเสาเอกจะต่อยกับใครพอได้อะไรเงี้ย
อืมครับครับ
เสนอมาได้ครับ เสนอมาได้ครับ
ครับผมขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับผมขอบคุณพี่เล็กครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม อ่าน้องพูดอะไรกับแฟนมวยสุดท้ายละ
ก็ฝากติดตามเสาเอกก็สีเสื้อใหม่ครับ ชออัจฉริยะก็จะทำให้ดีกว่าทุกครั้งครับผม ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับก็
ยินดีด้วยครับน้อง
ต่ำต่ำสุดน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้ทำได้
ครับผม ก็สุดจริง ๆ เลยนะครับ
อ่า
สิบเก้าครับ
อืม
แต่ว่าถ้าชิงแชมป์สิบแปดก็ได้นะครับ ก็
ถ้ามีเข็มขัดมารอบก็ได้อยู่นะ
ก็ก็อยากก็อยากทำอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ทำหนักแบบนี้มานานแล้ว
คือตอนนี้ในใจเรามีไหมว่าอยากเจอใครบ้าง
ในใจอะครับก็ถามว่ามีไหมก็
อ่า ลองไล่ๆมา
ก็มีนะครับ
อ่าอ่าพูดได้ไหม
ก็อยากเจอกับพี่พระจันทร์ฉายครับ แต่ว่าขออีกไฟต์สองไฟต์ครับ
อ่า
เพราะเพิ่งกลับมาด้วยครับ
ครับผมครับ
อยากอยากลองมาท้ากับ
อยากพิสูจน์อะเนาะ
ขาพิสูจน์ครับแพ้ชนะก็ว่ากันอีกที
อ่าโอเคครับน้องวันนี้ยินดีกับชัยชนะด้วยครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อ่าได้ยินชัดเจนนะครับไฟต์ต่อไป